ันนี้วันที่16มกราคมพศ2568เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้านายวิทยากัญญาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสวดพระบารีณมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตถึงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อแน่ขอระพยัญชนะแด่บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ปทสวดชุมนมเทวดาสมันตาจักวาลเลสุอัตุราคันฉันตุเทวดาสัทธรรมมนีราชสาสุนันสุสักขโมกะทังสักเคกเมจุรุเปสิริสิขารัตตเทจันตาริเคมิมาเนทีเปรเทจะกคามตโรวนาคาหะเนเคหาวัตโทมหิเคเตขุมมายันตุเทวาชาวราธารวิสเมยักขะ ขัน an ธพนาคาติทันตาทันติเกย่างมมนีวรชนังสัทวโมเมตุนันโตธรรมสวรรคารอยามพัททนตาธรรมสวรรคารโอยามพัทันตาธรรมสวรรคารอยามพัททนตาบทบูชาพระรัตนตไัยิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามิเชยามะยิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะยิมินาสกาสังฆังอภิปูชยามะ กาบพระตะตะไตอรหังสมมาสัมปโธภะคะวาพุทธังภะคะวนตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวาตาธมโมธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวาโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบสวน นามักการสิทธิคาถานนโมตัสสะปะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะปะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวด สารณะคมะณปาทะพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิบทสวดสจักกิริยาคาถา นัตถิเมตระนังอันยังปุถุเมตระนังวังเอเตนะสาชาวะเชนะโสติเมหุตุสัพพัฒนานติเมตระนังอันยังธรรมโมเมตระนังวังเอเตนะสัตชาวะเชนะโสติเมหุตุสัพพัฒนานัติเมตระนังอันยังสังโฆเมตระนังวังเอเตนะสาชาวะเชนะโสติเมหุตุสัพพัฒน์บทพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธโทวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรคะวิทุนอนุตตโรปุริสธรรมทาราติตถาเทมมะโนสานังพุทโธภควาเทธัมมานุสติสวากาโตภควตาธโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกปนะิปัจัง เภททโพญโยเยเทพสังฆานุสสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจ ్య ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสสกยุคานิอาฏฐาปุริสสกะราเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนาโย อวเนโยทาคิเนโยอัญเชรีกรณิโยอนุตตังปุญยาเขตตังโรกัสธาติบทละตนะสุยานิทัพุตานิสมากตานิปุมานิวายานิวานตาริเกธรรมแหรปภูตาสุมาณาปวานโตตถาภิสการจารสุนันโตพุทธังทัตตมายภูตานิสาเมทะตเปเมตตังกโรธรรมนุสิยาปชายาทิวาจารโตจหรัน ติเยพระเลงตัตมาหิเนรัคตาอัปปมัตตายังกินเจวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนโมสัมมังอันเทตถาคเทนะอิทามเปริภูเทรัตนังปณิตังอเทนะสเจนตุวาเทโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยตถาจยากฆาทากยาโมนีสัมมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสัมมาเทิงเกณฑ์จอิทามเปธธรรมเมรัตนังปณิทังนาเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยามพุทธะเทโทปาริยวานนะยตุจิงสัมมาธิมาานันตะในกัรยัญยะมาโหสัมมาธินาเตนะสัมโมนะวิชิตจิตอิทามเปธธรรมเมรัตนังปณิทังนาเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ เยบุลาอันธาตตงปาสธาจาตรีเอตานิโยคานิโหติเตทกิเนยัสุขาตัาสาวกาเอเตโตยุนานิมหาปารานิอิทามปีสั้งแครตันนังปณิทางเอเตนัสเจนัสสวาติโหโตุเยสุปาจุตตาปนสาทเนานิกามิโนโคตามาสาธรรมรมหิเทปติปทอมตางวิไคหาระธามุธานิโพติ พุทธิเถงพุทธมานาอิธรรมปีสังแคระตังปณิธานะเตนะสเจนะสวาติโหนตุยะเทนทะเคโรปะเวิงติตโตสิยาจะตุมเพวาเตผีอาสามปะครับปโยปตะทปะมังสามปุริสังวทามิโยอริยะสัจานิยเวจ่าปัสสติอิธรรมปีสังคันสังแคระตังปณิธานะเตนะสเจนะสวาติโหนตุเย อริยสัจานิวิภาวีันติคัมเพระปัญญานัสเตสิตานิกินชาปีเตโหติปุสามปมาตาทเตปภวังอานธรรมามาทะทิยานติอิทัมปีสังแครัตังปนิตังอเทนะสจเจนะสวัตโหนตุสหัสสะทัสสนะสัมปทายตยัตตุธรรมาชิติตาภวันติสักกายาทิเทวิจิกิตตัจจะสีรมปตังวาปียาทติ เกณนเจจะตัวหาปาเยหิจะวิปปมุตโตชาจพิธานานิอภพโภกาโงอิธรรมเบสังเครทนังปณิทังเตนะสเจนะสวะเทหตุกิญยาปิโสคมปังกโรติปาปังกาเยนะวาจายุธาเจตสาวาอภพโภโตตตะปฏิชาทายาอภพตาตนทัปตตตะ วุตตาอิทามเปสังเทรตนังปณิสังแตนะสจเจนะตวาเทโหตวนาปคุมเพยยถาโพสิตัดเขกมหานามาเทปะทะมาสเมงเมเปทูปะมัง ธรรมาวรังอเทตเยนิพานะคาเมียงบรมังอิตายาอิทามปีพุทถะรัตนังปนิทังอเทนัสเจนะสุวัติหุนโธวโรวัลัญโยวัลโทวัลาหโรอนุตตโรธรรมาวรังอเทตเยอิทามปีปุถะรัตนังรัตนังปนิทังอเทนัสเจนะสุวัติหุนโธขนังปุรานังนาวังนาทีสัพพังวิรัตจิกตายาติเกภาเว ธรมิยงแต่ขีนาปีชาอวิรมิฉันทานิพานติธีรายทายามปฏิปโอิธามีทั้งแกรตันังปณิทานิเทนะสเจนะสวัเทโหนตุยานิทัพุทานิธรรมากทานิปุมมานิวายานิวันทาติเคตถากะทางเทวมนุสสภูจิตัผู้ทางนามาสามาตวัตทโหนตุยานิทัพุทานิธรรมากทานิ ผมมานิวายานิวาันตาริเาากตถากตัทางเถวมนุสโูชิตังทำมานมาสามาตวะเทโหนโตยานิท,ทัพุตานิธรรมะกตานิผมมานิวายานิวาอันตาริเาากตถากตัทางเถวมนุสโภชิตังตั้งคังามาสามาตวะเทโหนโตอดอาตานาติยะปอริบอดยอสัมภาโโลคะวิิมุตโตสัมภาสันตาปาวะชิตโตสัมภาเวรามติกันโตนิพุโตจโตวัางภาวะ สัพพิเโยวิวาชันโตสัพโรโคนิวันวินัสสันโตสตุมาเตภวัตวันตารโยสิกิติกายุโกภวะอภิวัตนัสิลิสานิจางุทธาปจายโนจัตตารโธรรมาตวัฏฐานติียอายุวโนสุขังพระรางบทอาทิตยปริยาสูตรเอวเมตุตังเอกังสัมยังภะควายกขยายยันวิหารติขยาเสเตสัตถิงวิโกตหาเตนะ าระเคพะกอวะพิโกคะมันเตติตัพพังพิโกเวะอาทิตทังยินจ่าพิโกเวะสัพังอาทิตทังจักรโคภิกขะเวอาทิตทังรูปะอาทิตาจะโควิญญาณังอาทิตทังจะโคสัมปัสโตอาทิตโตยามปิตังจะโคสัมปัสสะปัจจายาอุปาชติเวทายิตังทุขังวาทุขังวะทุขะมะทุขังวาตัมตัมตัมปิอาทิตทังเคนะอาทิตทังอาทิตทังราคัดขีณาโทสักกินาโมหักินา อาทิตตังชาติยาชารามรณีนโสเกหีปริเทเวทุเกตทมนณเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามีโสตังอาทิตตังสัตตาอาทิตตัสโตาวิญญาณังอาทิตตังโสตัสมปัสโสอาทิตโตยามิทังโสตัมปัสตปาทยาอุปสติเวทายังทุครั้งวาทุครั้งวาอทุครั้งสะขมาสุครั้งวาธรรมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังโลขัดกินาราขัดกินาโทตักคินาโมหก ขินาอธิตังชาติยาชฌารามารณีนัสโศกหิบริเทเวทุเทโทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิเตันติวัฏามิขานังอทิตังขันธาอทิตาขานาวิญญาณังอทิตังขานาสัมผัสโตอทิโตยามิทังขานาสัมผัสตปัจจะยาอุปชติเวทายิตังทุกขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะทุกขังวาตับเพียงทำติอทิตังเกณฑ์นาอธิตังอทิตังราคัดขินาโทสักขินา โมหะกินะอะทิตังเจติยาจะรามาระเนนะสโสเกหิปะริเทวะเหทุกขะเกหิโหมนะเสหิอุปายะเกหิอะทิตังเตวะธาเมชีวะหะอะทิตังสังอะทิตังชีวะหะวิญญาณังอะทิตังชีวะหะสัมปะโตอะทิโตยะวิถังชีวะหะสัมปะตะปะยะภะจะติเวทะยะจะทั้งสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะทุกขังวาตัปปิ အတိတံကေနအတိတံအတိတံရာဂက္ခနာသောတတ္တိနာမောဟကိနာအတိတံသတိယစ္ဆရာမရနေနသောကေဟိပရိເທဝိဟိတုကေဟိသောမနစေဟိဥပယစ္စဟိအတ္တံတိဝတ္ထာမိကာယောအတိတောဘောတသထဖာအတိတာကာယဝိညာနံအတိတာ อทิตตังกายธรปัสสาอาทิตโตยามปิทังกายธมปัสสะปัจสะปุจติเวทิยทังุคังวาทุังวาอุขามะตุขังวาทัมปอทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังรักขินาโททักขิณาโมหินะ အတ္တံခြားတိယာခြားရာမရနေနသောကိဟိပရိသေဝိတုကေသောမနစေဥပယသေညာတိတံတေဝသမိမနောအတိတောဓမ္မာအတ္တာမနောဝိညာနံအတိတံမနောသမ္ပတောအတိတောယံပိတံမနောသမ္ပတသပတ္တယဥပစ္စတိဝေတယိတံဒုက္ခังဝါဒုက္ခังဝါအတုခังဝါဒုက္ခังဝါ အတိတံအတိတံအတိတံရခတ်ကိနာသောတကိနာမောဟကိနာအတိတံသတိယာချောရာမရနေနသောကိဟိဝရသေးဝိတုခေသောမနစေဥပယယသိအတိတံတိဗုဒ္ဓမေယဝံပတ်သံပိကဝေသုတဝါအရိယသာဝကောဇကုသမေ เป็นิพินตเรูเปสุปีน่ิพินตตะจะโขวิญาณในเปนิพินตะจโครสัมผัสเสเปนิพินตตย่างไปทางจะโกสัมผัสตัปตาญาอุพพติเวทายังตุขังวาตุขังวาอตุขามาตุขังวาตัตมิปินิพินตเตต ศาสพิิินติเตเทตุเปนิพินตติโตตาวิญญาณิปีนิพินตติโตตาสัมภะเตเปนิพินตติยมปิธานโตตตาสัมภะตัปัจจยาอุปัชติเวทายตัทุกคังวาทุกขังวาอทุขมาทุกขังวาต์ศาสนปีิิพินตติคาศาสิาพิณิพินตติันเทสสเปนิพินตติคานวิญญาณิเปนิพิน ตเตคานสัมผัสเสปนิพินตเตยามิทางคานสัมผัสตปัจจยาอุปัชติเวทยทางทุกขังวาทุครั้งวาอทุขามาทุังวาตเตเมงเปนิพพินตเตชิวหาวิญญาณนเปนิพินตเตวรัเสสุเปนิพินตเตชิวหาวิญญาณใเปนิพพินตเตชิวหาสัมผัสเสเปนิพพินตเตยามิทางิวหสัมผัสตปัจจยาอุปัชติเวทยทางทุกขังวาทุครั้งวาอทุขามาทุังวาตเตเมีงเปนิพพินตเตกายตเมงเปนิพินตเตพตัดทั้ผ थप्पे फेन्दे का फे पिंदतीते फे पिंदते या पिता काम पातपातया उपति वेद यथ्वा तुख वा खा माख वाताते मीन पिंदते मनस मिंग पींदती थमे तो फे पिंदते मनोवजा फे पींदते मनोस पाते फेन पींदती मनस पात पाथया उपछति वेद ये था खांग वा तो खांग वा ระมะสุขังวาตัสมิงเปนนิเพนตเทนิเพนทางวิราชิติเวลาข้วิโมชติวิโมตตัสมิงวิโมตตามิเตยานังโหติขีนาชาติวิสิทังพัมมัจริยังกัตังการณียังนาการังอัตถะอัตตายาติปชานาติเตออิทธะมะโวจาภะคะวาอันตัมนาเตวิภะคะวะโตภาติตังอภินังทงอิมันมิจังปานะโวยยากรณะสัมิงปัญญามเนตาตาภิโคสัหัต ตตอนุปาทายะอาวสากัสสะเวหิจิตตานิวิมุตติญฺจุติปฏนตตรคณสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยํภควาพรณสยํวิหรติอิสิปทนเนอนเมกถาเยตรคโขภควาปัญจวัคิเยภิกขุอมตเสยรูปังภิกขเวอนตารูปัจจหิธังภิกขเวอทาอภาเวสสานิจังรูปังอภาทายะ យថាវតទយារអភេតថាចរុពលអវងមេរុផังហោតោអវងមេរុផังមាអហោសេតិយធម្មចកោមិកោវេរុផังអនត្តតធម្មរូបังអភាទាយថាវតតិនចរពតិរូប งรูปแยเอวังเมรูปังโหตโตเอวังเมรูปังมาโอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาใิทางปิกเวอนัตตาอัตตาอภาเวิสานจิตทางเวทนาอภาทายตังวเตยะรเพธาจะเวทนาญาเอวังเมเวทนาโหตโตเอวังเมเวทนามาโอโหสิติญาตมาจะโคริกเวเวทนาอนัตตาตัตมาเวทนาอภาทายตทังวันตานสตินาจาวาปฏิเวทนายะ

เวทสังโตนะยธังสังฆาราอภาทายะสังวัทเตยงรภะเทถะจะสังฆาราเตโตเอวมิสังฆาราโหตุเอวมิสังฆารามะโหอะหิตันติยะตมะจะขอวิคเวสังฆาราอนัตตาตัตตมังสังฆาราอภาทายะสังวัทตันติจะราปะติสังฆะเรโตเอวมังเมสังฆาราโหตุเอวมังเมสังฆารามะโหอะหิตันติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณะจะหิธังวิคเวอัตถะอัพภาวิสสานังยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัทเตยยะรภะเทถะวิญญาณะ วิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยตมะจะโขวิภเววิญญาณังอนัตตาตตมะวิญญาณังอภาทายังวตตินัจจรปติวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติทังกิจทังเกงมัญยทวิกเวรูปังนิชาวาอนิชาวาติอติ ทังพันเตยามปนานิจังทังครั้งว่าทังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยามปณนานิจังทุกครั้งวิปริณามธรรมังกำลังนุตังสัมมานสปสิตงเอตังมามาเอโตหามัตมมเอโตเมอันตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทาภิกเวเวทนาจิตนิจตาวาอนิจชาวัติอนิจชาพันเตยามปณนานิจังทุกครั้งว่าทังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยามปณนานิจังทุกครั้งวิปปรินามธรรมังกำลังนุตังสัมมาโนสปสิตงไเโตัง

hám te yam bana ni chang tu khang vi parina ma tham ma khang lang nu tang tham anu patito e tang ma ma e tho me an te no he tang khăn te tang kin ma ya tha vi ca ni cha wa ni wa te ni cha ban yam bana ni chang tu khang wa tang wa te tu yam bana ni chang tu khang vi parina ma tham ma khang lang nu tang tham anu patito e tang ma ma e tho me an te no he tang khăn te ตธรมาเหตุะพิโกเวยังเจตรูปังอัติทานาคตตาปัจจุปันนังอัญญตังวาปัญทาวาโอราหิการวาสุขุมะบังวาอินังวาปนีตังรายันโุเรสันติเขวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโตหามะกมีเนเมโตเอ็นทาติเขวาเมตายาถาปุถังทมอัปปัญญายาทัตธรำพังยาคาจิเวทนาอัติทานาคตะปัจจุปันนังอัญญตังวาปัญทาวาโอราหิการวาสุขุมะวา พินาวะปนิตาวายาตุเลสันติเคว่าทับพาเวทนาเนตังมามาโนโสหามัตติเมนะเมโสอันตาติเอวะเมตังยถาปูตังสัมมันปัญญายาทันทัพพังยาคาชิสัญญาติทานะคตะปจุปนาอันยตันวาภาหิตาวาโคราธิกาวะสุโกมะวายินาวะปนิตาวายาตุเลสันติเคว่าทับพาสัญญาเนตังมามาเนโสหามัตติเมโเมนะเมโสอันตาติเอวะเมตังยะถาปูตังสัมมันปัญญายา वी नीता ने हम जमीन मेथो हन्थ ते मेता उम पंग ओ रा สุคุบมังวาหินังวาปัญญทางวายันทุเลสันติเกวาตับทงวิญญาณังเนตังมามาเนโตหามาจมีนโมโสเมอันดาติเอวเมตังยะถาบุตังตัมมันปัญญายะตานตับพังเอวังปัสังวิกเวตุตตะวาอริยะตาวโกรุปัสมิงเปีนิเพินตติเวทนาจะเปีนิเพินตเตสัญญาจะเปีนิเพินตเตสังขาเลตุปินิเพิน ตเตวิญญาณสมิงเตนิพินตเตนิพิตทางวิรัชเตวิราคะวิมุตเตวิมุตตัาสมิงวิมมตต่ามิเตยานงโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมะจาริยังกตังการณียังพนาปรังอัทถังตายาตปชานาเตเตอัธรมโมโฉะภะกะวาอันตมนาปัจจวะคียาภิโพภะกะวะโตภาติตังอภินันทงอิมันมิฉะ panavaya k a l a n a s e min k a n y a m a n e pancavakiyanam h i k u nan anupathaya a s e e h i te a n i v i m u t s